นาลูกเทศนาไม่เป็น เรื่องการรับใช้ลูกไม่เป็น เรื่องการจัดการลูกไม่เป็นพ่อจัดการเอง วันนั้นต้องขอโทษพระเจ้าจริงๆนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคิดใหม่หมดนะครับและอาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับพวกเราในยุคนี้ที่จะดูว่าเป็นอย่างไร ก็ถือโอกาสที่เราจะได้ชมรับชมวิดีโอนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะได้ให้ท่านอาจารย์มาโนชมาหนุนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
สวัสดีจากสิงคโปร์ครับ ผมอาจารย์ฮาวจากคริสตจักร Heart of God เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้แบ่งปันกับคุณในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำในคริสตจักรของเรานะครับ แต่ก่อนอื่นขอทักทายถึงพี่น้อง จี ซี เอ และดรวีระเดช คุณเป็นพันธมิตรที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียวในการแปลหนังสือ Generations ของเรา และผมอยากจะขอทักทายอาจารย์มาโนชจากสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยด้วย คริสตจักรของเราที่สิงคโปร์มีคนหนุ่มสาวหลายพันคน อาจารย์ลีอาภรรยาของผมและผมก่อตั้งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แต่อายุเฉลี่ยในคริสตจักรของเรายังคงอยู่ที่ ยี่สิบสอง ปี ดังนั้นสำหรับเราไม่ใช่แค่การขยายคริสตจักรให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตของคริสตจักรให้เด็กลงและเข้มแข็งขึ้น นี่เป็นวิดีโอสั้นๆ เพื่อให้คุณได้เข้าใจว่า เอช โอ จี ซี เป็นอย่างไร เซซิเลียภรรยาผมครับ ผู้อนุชนเรียกเธอว่าอาจารย์ลีอา เธอคือเซซิเลีย เธอสุดยอดมากๆครับ ด้วยนิมิตสำหรับคนรุ่นถัดไป พระเจ้าตรัสกับเธอเมื่อเราเริ่มต้นโบสถ์ของเราจากอิสยาห์บทที่ ห้าสิบแปด ข้อที่ สิบสอง เจ้าจะซ่อมเสริมรากฐานของคนหลายชั่วอายุขึ้นใหม่ เธอจึงเทศนาเรื่องคนรุ่นถัดไปมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ นั่นเป็นเวลาในยุค เก้าสิบ ต้นปี สองพัน เมื่อคริสตจักรอนุชนเป็นเหมือนพันธกิจชั้นสอง และไม่มีใครสนใจเรื่องคนรุ่นถัดไป เธอนำวัยรุ่นเก้าคนในโบสถ์เรา ในโบสถ์ใหม่ของเรา และเธอก็ขยายพวกเขาออกนับพันพันคนของหนุ่มสาวทุกวันนี้ ตอนนี้ผมนำพวกผู้ใหญ่ในโบสถ์และนั่นก็ไม่ได้ขยายออกไป ผมจึงร่วมกับเธอ เอาละครับ ดังนั้นผมขอร้องเธอเสมอไม่ให้ทิ้งผม เพราะโบสถ์ของเธอจะใหญ่กว่าโบสถ์ของผม เอาละครับ ดังนั้นเธอเป็นคนที่สุดยอดมากๆ ที่เล่าให้ฟังว่าเธอสร้างคนรุ่นใหม่ได้ยังไง
สวัสดีค่ะทุกคนดีใจที่ได้คุยกับคุณที่นี่ และตั้งแต่แรกเมื่อเราเริ่มคริสตจักรอนุชนเราเปลี่ยนกรอบความคิดไป แล้วเราพูดว่าอนุชนเป็นผู้นำในวันนี้ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ เมื่อพวกเขาอายุ สิบสาม สิบสี่ พวกเขาเป็นผู้นำได้ พวกเขาสามารถจะรับใช้ในนิเวศของพระเจ้าตอนนี้ เราไม่ต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เมื่อพวกเขาโตกว่านี้ เราต้องสร้างโอกาสให้พวกเขารับใช้ตอนนี้ ในหนังสือฉันยังพูดถึงวิธีที่เราต้องให้อำนาจอนุชน ไม่ใช่ให้ความบันเทิงพวกเขา อย่าแค่ให้ความบันเทิง แต่ฝึกพวกเขา นำพวกเขา และนำทางพวกเขา อย่าทำเหมือนพวกเขาเป็นเด็ก ถ้าคุณทำเหมือนอนุชนเป็นเด็ก คุณจะได้ทารก ถ้าคุณนำอนุชน คุณจะได้ผู้นำ ให้อำนาจพวกเขารับใช้ ให้อำนาจพวกเขานำ และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะต้องทึ่ง ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เราได้เห็น อนุชนที่ได้รับอำนาจกลายเป็นผู้สร้าง อนุชนที่ได้รับความบันเทิงกลายเป็นผู้บริโภค ดังนั้นในวิดีโอนี้คุณจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณใช้กรอบความคิดนี้นำอนุชนของคุณ และวิดีโอนี้แสดงให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องควบคุมสื่อของเรา ตอนนี้ในห้องนี้อนุชนอยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์ทั้งหมด พวกเขาอยู่เบื้องหลังทุกสื่อในประชุมนมัสการหลักของเรา มาดูกันค่ะ
ดังนั้นเบื้องหลังประตูนี้เรามีห้องควบคุมสื่อของโบสถ์ Heart of God นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งจะเสร็จจากการนมัสการในช่วงสุดสัปดาห์และผมได้ยินว่าคนหนุ่มสาวเป็นคนที่จัดการทุกอย่างเลย มีหนุ่มสาวที่เข้ามาตอนมีอายุแค่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ปี และพวกเขาถูกฝึกฝนจากที่ไม่รู้อะไรเลย และสุดท้ายพวกเขาก็ลงเอยที่การจัดการนมัสการให้กับคนหลายพันคน ดังนั้นมากันเลยครับ มาดูกัน และตอนนี้ผมได้ยินว่ามีเด็กผู้หญิงสองคนรับผิดชอบทุกอย่างเลย บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าคุณทำหน้าที่อะไรที่นี่
ฉันชื่อชาเมนค่ะ ฉันประสานงานแปดแผนกที่แตกต่างกัน เพื่อให้การนมัสการไปได้ดี
ฉันชื่อโจเอลค่ะ และฉันดูแลด้านความคิดสร้างสรรค์ในการประชุม
ดีครับ คุณสองคนรับใช้จุดนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ฉันเข้าร่วมแผนกสื่อตอนอายุ สิบสอง และฉันกลายเป็นหัวหน้างานเมื่ออายุ สิบห้า ตอนนี้ก็ผ่านมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
ฉันเริ่มรับใช้ในแผนกจัดแสงเมื่อฉันอายุ สิบเอ็ด ปี และตอนนี้ฉันอยู่ในแผนกสื่อมาประมาณ เก้า ปี
เยี่ยมจริงๆครับมาทางนี้เลยครับแล้วมาดูว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอาล่ะพวกคุณทำอะไรอยู่ครับ
โอ้สวัสดีครับดรโรบี้ผมรอสและนี่เป็นสไลด์ที่เราฉายขึ้นจอครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ผมเห็นภาพซ้อนเหรอเนี่ยไม่ใช่หรอกครับดรโรบี้ผมชื่อริชผมเป็นหัวหน้างานในภารกิจการจัดแสงขณะที่รอสเป็นหัวหน้างานด้านภารกิจการฉายภาพที่ทำทุกสไลด์ในการประชุมนมัสการของเรานะครับดีครับแล้วพวกคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้เราอายุ สิบแปด ครับและเรามาที่โบสถ์ตอนอายุ สิบสอง และเริ่มรับใช้ตอนอายุ สิบสาม
สุดยอดเลยมาทางนี้เลยครับเรามาดูตรงนี้กันตรงนี้เรามีใครกันครับเนี่ย
สวัสดีครับผมจาเรตครับ
จาเรตคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ สิบสี่ ปีครับ
ผมได้ยินว่าคุณรับหน้าที่สร้างสรรค์ภาพบนจอทั้งหมดเพื่อการสรรเสริญและนมัสการในวันนี้คุณทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะครับ
จอแดนผู้ฝึกสอนผมครับ
ตอนนี้ผมอายุสิบสามบางคนได้ฝึกฝนผมจริงๆและตอนนี้ผมก็ช่วยอบรมคนรุ่นถัดไปฮะนี่เป็นเรื่องปกติจริงๆครับของโบสถ์ Heart of God ที่คนอายุสิบสามหรือสิบสี่ถูกฝึกฝนและเลี้ยงดูจากคนอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดปีในทางกลับกันก็ถูกอบรมหรือเลี้ยงดูจากคนที่อายุยี่สิบปีที่จริงแล้วมาทางนี้ครับ พวกคุณเป็นคนดูแลแถวนี้เหรอครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างและคุณต้องคุมกล้องกี่ตัวกันครับเนี่ย
ครับผมรับผิดชอบหมดนี่เลยและผมชื่อซินดี้ผมอายุ สิบห้า ปีและผมเป็นผู้กำกับกล้องที่อายุน้อยที่สุดในโบสถ์ Heart of God ที่จริงแล้วมีกล้อง สิบหก ตัวและผมนำคน สิบ คนในทีมนี้ในฐานะทีมเดียวกันเราจับภาพในการนมัสการ
ดีครับและซินดี้คุณรับใช้จุดนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ผมเริ่มเมื่อปีก่อนตอนอายุ สิบสี่ ปีครับ
ว้าวน่าทึ่งมากแค่ปีเดียวในพันธกิจและได้เป็นผู้อำนวยการแล้วหนุ่มสาวที่โบสถ์ Heart of God พวกเขาไม่ได้แค่รับผิดชอบอุปกรณ์แพงๆแต่พวกเขาได้รับความวางใจด้วยความรับผิดชอบมหาศาลในการจัดการทั้งหมด นี่เป็นคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าทีมผู้นำโบสถ์ Heart of God เชื่อมั่นจริงๆในการเลี้ยงดูหนุ่มสาวเพื่อรุ่นต่อๆไปที่จะมานะครับ แต่อย่ารีบเชื่อผมนะครับอย่าเชื่อคำผมเท่านั้นมาและดูด้วยตาของคุณเองครับ
ดังนั้นให้อำนาจอนุชนไม่ใช่ให้ความบันเทิงและคุณจะเริ่มเห็นพวกเขาเป็นผู้สร้างที่ร้อนรนในโบสถ์ และไม่เป็นแค่ผู้บริโภคที่รอรับ ต่อไป การเปลี่ยนกรอบความคิดที่สำคัญคือคนรุ่นถัดไปคือการเสริมทัพไม่ใช่มาแทนที่ นี่เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดที่สำคัญที่คุณต้องมีถ้าคุณอยากสร้างคนรุ่นถัดไป เมื่อฉันพูดเรื่องคนรุ่นถัดไป ไม่ใช่แค่คนรุ่นต่อไปหรือคนรุ่นฉัน แต่เป็นการสร้างคนอีกหลายๆรุ่น เมื่อเราพูดว่ารุ่นถัดไปคนจะคิดถึงผู้สืบทอด คนคิดถึงคนที่แก่กว่าเกษียณไป หรือตายไปและคนที่อ่อนกว่าก็มารับช่วง นั่นคือการสืบทอดแนวคิดคนรุ่นต่อไปไม่ใช่การสืบทอดคนรุ่นต่อไปคือการมีผู้นำหลายชั้นและหลายระดับในเวลาเดียวกัน และหากนี่เป็นการสืบทอดจะช้าเกินไปคิดภาพศิษยาภิบาลอายุเจ็ดสิบมองหาผู้สืบทอดอายุสี่สิบหรือห้าสิบปี มาแทนที่เพื่อรับช่วงต่อ นั่นช้าเกินไปและสายเกินไป คนรุ่นถัดไปไม่ใช่ผู้สืบทอด เพราะผู้สืบทอดเป็นการมาแทนที่ คนรุ่นถัดไปไม่ได้มาแทนที่ แต่เป็นการเสริมทัพ หลายชั้นหลายระดับของผู้นำหนุ่มรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่รับใช้พระเจ้าในเวลาเดียวกัน ในคริสตจักรของเราเราได้สร้างผู้นำไปแล้วเจ็ดรุ่น และแต่ละรุ่นก็ห่างกันแค่ สามถึงห้า ปี และรู้ไหมว่ารุ่นแรกพวกเขามาตอนอายุ สิบ สิบสอง สิบสาม ปี ดูสิคะว่าน่าเอ็นดูแค่ไหน แต่ว่าตอนนี้พวกเขาอายุ สามสิบ แล้ว และจากรุ่นแรกนี้เราได้มีศิษยาภิบาลที่โตมาในโบสถ์สามคน เราภูมิใจในพวกเขามาก แต่เราไม่ได้หยุดแค่นี้ เรากลับลงไปหาอีกรุ่นหนึ่ง และนั่นเป็นรุ่นที่สอง อีกครั้งพวกเขามาตอนเด็กๆ หน้าตาน่าเอ็นดูสุดๆ ตอนนี้พวกเขาโตกันหมดแล้ว แต่ว่าพวกเขายังคงรับใช้ร้อนรนในโบสถ์ แต่เราไม่ได้หยุดแค่นี้ เรากลับลงไปสำหรับรุ่นที่สาม และพวกเขาก็โตขึ้นอีกแล้ว ดังนั้นเรากลับลงไปอีกหนไปหารุ่นที่สี่ และตอนท้ายของรุ่นที่สี่ เดาสิคะ เราไม่ได้อยู่ เรากลับลงไปอีกครั้งหารุ่นที่ห้า และคุณพอเข้าใจแล้ว เราไม่ได้หยุดแค่นั้น ต่อมาไม่กี่ปี เรากลับลงไปอีก หารุ่นที่หก พวกเขาเป็นผู้นำตอนอายุ สิบสาม สิบสี่ ปี ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเยซู ไม่มีอะไรหยุดเราได้ในคริสตจักร Heart of God และฉันดีใจที่ได้บอกคุณว่าเรามีผู้นำเจ็ดรุ่น และพวกเขาทั้งหมดอายุ สิบสาม ถึง สิบห้า ปี ตอนนี้แต่ละรุ่นในโบสถ์เราจริงๆแล้วมีหนุ่มสาวนับร้อยๆ และพวกเขาไม่แค่เข้ามามีส่วนในการปฏิบัติงานของโบสถ์หรือทีมนมัสการ แต่ว่าพวกเขายังทำงานอภิบาล พวกเขานำอนุชนคนอื่น ตัวอย่างเช่น รินนาเด็กหญิงคนนี้เมื่อเธออายุ สิบห้า ปี เธอก็นำอนุชน ห้าสิบ คนแล้ว เธอยังเข้มแข็งในการสร้างสาวกและเลี้ยงดูผู้นำ ดังนั้นเธอสร้างสาวกกับผู้นำทีม ห้า คน ที่แต่ละคนนำอนุชน สิบ ถึง สี่สิบ คน โดยรวมกลุ่มของรินาโตไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน และรินามีผู้นำที่แก่กว่าอยู่เหนือเธอ เพื่อสร้างสาวกกับเธอ นำเธอและแนะนำเธอด้วยเช่นกัน ตอนนี้นี่เป็นภาพทั่วไปในโบสถ์ Heart of God ในโบสถ์เรามีผู้นำเช่นนี้มากมายหลายคน และนี่เป็นวิธีที่เราทำในโบสถ์เรา ด้วยวิธีนี้คุณรู้ไหมคะ โบสถ์ไม่ได้แค่ขยายแบบอ่อนวัยลง แต่ยังเข้มแข็งขึ้น เรามีอาสาสมัครนับพันๆคน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกรับใช้ในพันธกิจ เพราะแนวคิดคนรุ่นถัดไป เรามีระบบการสืบสานอย่างต่อเนื่องของผู้นำที่เป็นอนุชนเหมือนกับโรงงานที่สร้างผู้นำหนุ่มสาว ดังนั้นคริสตจักรจึงเข้มแข็ง เมื่อคุณสร้างคริสตจักรของคุณให้เด็กลง จะยังคงเข้มแข็งขึ้นด้วย และคนหนุ่มสาวไม่ได้มาแทนที่คนรุ่นที่แก่กว่า แต่มาเสริมทัพพวกเขา ไม่มีใครถูกแทนที่ คนรุ่นแรกยังคงอยู่รับใช้เคียงข้างกันกับรุ่นที่เจ็ด ดังนั้นเราจึงสอนหนุ่มสาวที่จะให้เกียรติผู้อาวุโสกว่าในการเสียสละทั้งสิ้นนั้นเราบอกพวกเขาว่าพวกเขายืนอยู่บนไหล่ของคนรุ่นก่อน ในทางกลับกันเราสอนคนรุ่นที่มาก่อนให้เคารพและให้พื้นที่กับคนที่อ่อนกว่าเราบอกพวกเขาเสมอว่าเฮ้ย นี่ไม่ใช่วงที่ปิดตายในโบสถ์ Heart of God เราเปิดพื้นที่เสมอกับหนุ่มสาวที่จะขึ้นมาแล้วเราบอกพวกเขาว่าคนหนุ่มสาวไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อมาแทนคุณ แต่มาเสริมแรงคุณให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น คนรุ่นเยาว์ไม่ได้มาที่นี่เพื่อผลักคุณให้กระเด็นพ้นทางแต่เพื่อดันคุณขึ้นไป ตอนนี้ฉันรู้ว่าการเปลี่ยนกรอบความคิดพวกนี้จะช่วยให้คุณสร้างคนรุ่นถัดไปโบสถ์ของคุณจะเด็กลงและเข้มแข็งขึ้น และคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันจะส่งต่อคุณให้กับสามีของฉันอาจารย์ฮาวคุณรู้ไหมเขากล่าวแนะนำฉันไว้ดีมาก คืนนี้ฉันเดาว่าฉันคงจะต้องทำกับข้าวให้เขาและนวดเท้าเขาและทำทั้งหมดนั้นกลับไปที่คุณค่ะฮาว
ขอบคุณครับลีอาดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้อนุชนของคุณเจริญเติบโตนี่เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิด สร้างโบสถ์ของคุณให้เป็นเหมือนบ้านคริสตจักรของเราเป็นบ้านฝ่ายวิญญาณของเรา ในแบบดั้งเดิมนี่เป็นวิธีที่เราสร้างพันธกิจอนุชนของเราขึ้นมา สิ่งที่เราคาดหวังจากคนหนุ่มสาวนั่นก็คือ เชื่อ เปลี่ยนแปลงกลายมาเป็นพวกเดียวกันเราบอกคนหนุ่มสาวเชื่อก่อนจากนั้นคุณจะบริสุทธิ์ขึ้นนะครับหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือทำตัวดีขึ้นหลังจากนั้นจึงค่อยๆเป็นพวกเดียวกัน แล้วเราจะยอมรับคุณคุณจะเป็นพวกเราเราบัพติศมาคุณเราให้คุณเป็นสมาชิกโบสถ์นั่นเป็นแบบดั้งเดิม เชื่อเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นพวกเดียวกันแต่ตอนนี้คนรุ่นใหม่นี้ต่างออกไปมากทีเดียวครับ ที่จริงเป็นแบบตรงข้ามเลยคุณต้องทำให้คนหนุ่มสาวรู้สึกว่าเขาเป็นพวกเดียวกันก่อนนะครับแล้วโบสถ์ก็จะกลายเป็นบ้านของพวกเขาตอนนี้เป็นพวกเดียวกัน เชื่อแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงเป็น คุณเป็นของโบสถ์เรา จากนั้นค่อยเป็นค่อยไปพวกเขาจะเชื่อในพระเยซูพอพวกเขาเป็นคริสเตียนแล้วพวกเขาจะกลายเป็นสาวกและผู้นำดังนั้นเรามีอนุชนมากมายในโบสถ์ที่เป็นของโบสถ์เรา หลายเดือนหลายปีก่อนที่พวกเขาจะเชื่อแต่พวกเขาจะค่อยๆเชื่อ ดังนั้นผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของเจสเซล เจสเซลอายุสามขวบตอนที่พ่อของเขาเสียชีวิตดังนั้นในช่วงล็อกดาวน์เพราะโควิดระบาด ทุกคนในสิงคโปร์ต้องอยู่บ้าน และสำหรับเจสเซอร์นี่เป็นหน้าตาบ้านของเขานะครับเขาไม่มีห้องของตัวเอง แต่นอนในห้องนั่งเล่น ครอบครัวเขาไม่มีเงินกระทั่งซื้อเตียง และเขาพูดว่าเขาคิดถึงโบสถ์เป็นอย่างมาก เขาจะเปิดดูรูปและวิดีโอของโบสถ์และร้องไห้ออกมา และเพราะว่าโบสถ์คือบ้านของเขา ดังนั้นเมื่อรัฐบาลผ่อนคลายกฎเพียงเล็กน้อย แล้วเราได้รับอนุญาตให้เปิดโบสถ์ได้สำหรับแค่ห้าคน คนแรกที่เราเชิญนั่นก็คือเจสเซล และเราเชิญเข้ามา และในโบสถ์ของเรามีหนุ่มสาวมากมายที่มาจากพื้นเพที่ลำบากมากเหมือนเจสเซล เด็กๆหลายคนเหมือนเขา เราจึงเชิญเข้ามาฟังนะครับ เมื่อเขาก้าวเข้าไปในโบสถ์ในวันพุธ เจสเซลมีน้ำตาคลอเบ้าเลย เขาพูดว่าดีใจจังเลยที่ได้อยู่ในบ้าน ไม่ใช่ดีจังเลยที่ได้อยู่ที่โบสถ์แต่ดีจังเลยที่ได้อยู่ในบ้าน นี่เป็นภาพของเจสเซลนมัสการ อธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ คุณรู้ไหม สิ่งแรกที่เขาทำคืออะไร เมื่อเขาก้าวเข้าไปในโบสถ์ เขาถวายสิบลด ผมถูกแตะใจมากๆสำหรับอนุชนเหมือนเจสเซล คนที่ไม่ได้มีบ้านดีๆ เขาเข้าใจดี เขาชื่นชมบ้านฝ่ายวิญญาณของเขา เขาจะถวายสิบลด เขาจะถวายเพื่อสร้างบ้านฝ่ายวิญญาณของเขา ให้เรามาฟังจากเจสเซลกันครับ
สวัสดีครับ ผมเจสเซล ผมพบบ้านฝ่ายวิญญาณในโบสถ์ Heart of God ที่นี่ผมได้รับการฝึกสอนได้รับความรักและความเชื่อถือ โตขึ้นมาผมไม่ได้มาจากพื้นเพที่ดีนัก ตอนสามขวบพ่อผมเสียชีวิตด้วยการป่วยหนัก ดังนั้นแม่ผมก็เลยต้องดูแลพี่น้องของผมและผม เธอไปทำงานที่ร้านกาแฟตั้งแต่เช้าจนค่ำยังไงก็ตามรายได้ก็ไม่พอ เธอไม่มีเงินพอซื้อเตียง ดังนั้นตกกลางคืนผมก็เลยเอาหมอนมานอนกับพื้น กระเป๋าเงินผมมีแค่สองเหรียญต่อวันเผื่อยามฉุกเฉิน ครั้งหนึ่งเพื่อนผมคุยกันเรื่องซื้อรองเท้าคู่ใหม่ ผมยิ้มแล้วก็ทำเป็นว่าผมจะซื้อด้วยเหมือนกัน แต่ลึกลงไป ผมรู้ว่าผมซื้อไม่ไหว ผมรู้สึกด้อยกว่าเพื่อน ผมสงสัยว่าครอบครัวผมอาจจะหมดเงินลงสักวัน ผมกลัวมากเลย และช่วยตัวเองไม่ได้ ตอนอายุ สิบสอง ผมก้าวเข้ามาในโบสถ์ Heart of God ตอนที่นมัสการผมได้พบพระเจ้า ผมรู้สึกว่าพระองค์บอกผมว่าพระองค์รักผมมากๆ คนที่โบสถ์มักจะช่วยเหลือผม เรื่องเรียน เรื่องนิสัย และแม้กระทั่งครอบครัวผม อาจารย์ช่วยผมจริงๆ ผ่านทางค่าใช้จ่ายประจำเดือนจากโบสถ์ ผมซาบซึ้งมาก จริงๆแล้วผมได้พบบ้านฝ่ายวิญญาณ ยังไงก็ตามสภาพความเป็นอยู่ที่บ้านของผมเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมดิ้นรนหาพื้นที่ทำการบ้าน พักผ่อน หรือกระทั่งอธิษฐาน ผมไม่อยากกลับบ้านเลย ผมมักเตร่ข้างนอกจนดึกเท่าที่จะทำได้และนั่งอยู่แถวสนามบาส และนั่นเป็นเหตุที่ผมรักโบสถ์ เป็นสถานที่ซึ่งปลอดภัยและมีความสุขที่สุดเท่าที่ผมรู้ แล้วก็เกิดโควิดระบาด ทันใดนั้นผมก็ออกนอกบ้านไม่ได้ และผมก็ต้องอยู่บ้านทั้งวันทั้งคืน แทบไม่มีที่เลย ดังนั้นผมก็แอบอยู่มุมหนึ่งเพื่อตอบสายซูม ทุกคืนผมจะนอนบนโซฟา มองภาพโบสถ์และเพื่อนๆ มันช่างเป็นช่วงยากสุดๆสำหรับผม ผมอยากร้องไห้ออกมา ผมคิดถึงโบสถ์มากเหลือเกิน
เมื่ออาจารย์ฮาวและอาจารย์ลีอาได้ยินเรื่องเจสเซลพวกท่านก็เห็นใจเขามาก หนึ่งในสิ่งแรกๆที่พวกท่านพูดคือมาปรับปรุงห้องให้เขากันเถอะ เจสเซลเคยได้รับค่าใช้จ่ายประจำเดือนจากโบสถ์ดังนั้นการปรับปรุงห้องพักเลยเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้าไปจากทั้งหมดนั้น ฉันอยู่ที่นั่นด้วยตอนเราบอกข่าวนี้กับเจสเซลตอนแรกเขาเงียบไป คุณเห็นเลยว่าเขากำลังซึมซับข่าวนี้ ผ่านไปสักพักเขาพูดว่า ไม่มีใครเคยช่วยเรามากขนาดนี้เลยครับ เขาซาบซึ้งใจมาก และตอนที่ฉันนั่งที่นั่นฉันก็ร้องไห้ด้วยค่ะ ฉันรู้สึกจริงๆถึงหัวใจของอาจารย์ต่อเจสเซล
ผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยากอะไรในการเก็บห้องผม ครับ ผมเก็บห้องผม ที่จริงแล้วมันยากมากๆ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาสักสัปดาห์ แต่เราใช้หลายสัปดาห์เลย ผมเจอกระทั่งการบ้านชั้นประถม เป็นครั้งแรกในชีวิต ผมเรียนรู้ที่จะจัดข้าว
ตลอดมานี้เจสเซลมีแต่ของมือสองค่ะ เขาไม่เคยคิดจะซื้อเสื้อผ้าของตัวเอง ดังนั้นอาจารย์ฮาวและอาจารย์ลีอาอยากให้เจสเซลได้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแปลงโฉม พวกเขาอยากสนับสนุนให้เขาได้ตัดสินใจ ดังนั้นเขาจึงเลือกเฟอร์นิเจอร์เอง ผ้าปูที่นอน และแม้กระทั่งเลือกสีกำแพงที่ชอบ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสนุกมากตอนที่เราไปซื้อของกันที่อีเกีย